มาต่อกันที่ราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์ มาดูกันค่ะ คนราศีสิงห์ ราศีสิงห์ ฝ่ายพระฤาษี ราศีสิงห์ ข้าวปลาไม่กิน กินแต่ไข่เต่า ราศีสิงห์ค่ะ ชีวิตของคนราศีสิงห์จะเป็นยังไง บอกเลยว่าอะไรที่คุณขอพรมานะคะ ที่คุณสรรสร้างมานี้ มีนางฟ้าคอยสนับสนุน นางฟ้าได้ยินเสียงขอพรของคุณเสมอนะคะ ชะตาชีวิตเดือนนี้เป็นยังไง โอเค เดือนนี้ก็ มีความสุขเล็กๆนะคะ มีความสุข จักรวาลอยากบอกอะไรคนราศีสิงห์ เดือนนี้นะคะ คุณจะ มีความสามารถในการพูด ในการอยากจะบอกอะไร แล้วก็ ให้คิดถึงแต่สิ่งที่คุณต้องการ อย่าคิดถึงสิ่งที่คุณไม่ต้องการนะคะ ให้ใช้เวลาสรรสร้างหรือวาดรูปก็ได้ความฝันของคุณนะคะ ชีวิตของคุณจะดีมากๆในการชีวิตจริงอาจจะรับบทหนักนิดนึง อาจจะเหนื่อย แต่ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือต้องย้ายบ้านนะคะ โอเค แล้วก็นางฟ้า Abundance อยากบอกอะไร ออบยังร้อนอยู่เลยอ่ะ มันเย็นไม่ได้แล้วหรอ เอาแอร์ลงมาให้ออบหน่อย คือเอาไม้เขี่ยๆ <laughs> แล้วก็ pay yourself นะคะ ดูแลตัวเองเยอะๆ จ่ายให้กับตัวเองนะคะ ทุ่มเทให้กับตัวเอง บอกเลยว่าถึงยังไงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองมากๆเลยเดือนนี้นะคะ บทสวดที่จะช่วยทำให้คนราศีสิงห์มีชีวิตที่ดีขึ้นคือ พระโพธิสัตว์กวนอิม และพระอินทร์นะคะ คาถาบูชาพระอินทร์ อยากทำอะไรทำไปได้เลยนะคะ คนราศีสิงห์กำลังตัดสินใจอยากทำอะไรไม่ต้องปรึกษาใคร ลุย ลุย และลุยนะคะ ลุยอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับใคร ไม่ว่าอะไรอุปสรรคแค่ไหนนะคะ เอาอยู่ค่ะ เอาอยู่ เอาอยู่ เอาอยู่นะคะ โอ้ยมีความสุขจังเลย